Kawasaki CH-47J Chinook เป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงหนักที่ทรงพลังและได้รับการยอมรับมากที่สุดในโลก โดยเฉพาะในปี 2026 ซึ่งประเทศไทยได้บรรจุเข้าประจำการเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการลำเลียงและสนับสนุนภารกิจทางทหารและพลเรือน เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้มีจุดเด่นในด้านความสามารถในการขนส่งสัมภาระหนักและจำนวนผู้โดยสารได้จำนวนมาก อีกทั้งยังสามารถปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายและหลากหลาย ch47j Chinook ผลิตโดยบริษัท Kawasaki Heavy Industry ภายใต้การอนุญาตจาก Boeing ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยรุ่นนี้ถูกพัฒนาและปรับปรุงให้เหมาะสมกับการใช้งานในภูมิภาคเอเชีย รวมถึงสภาพอากาศร้อนชื้นและภูมิประเทศที่ซับซ้อนของประเทศไทย เฮลิคอปเตอร์ ch47j Chinook ถูกออกแบบให้มีโรเตอร์หลัก 2 ชุดแบบแทนเดม ซึ่งทำให้สามารถยกน้ำหนักได้มากกว่าการใช้โรเตอร์หลักเพียงชุดเดียว และช่วยเพิ่มความมั่นคงขณะบิน ขนาดของ ch47j Chinook มีความยาวประมาณ 30 เมตร ความสูงประมาณ 5.7 เมตร และน้ำหนักเปล่าประมาณ 10 ตัน แต่สามารถรับน้ำหนักขึ้นบินได้มากกว่า 22 ตัน ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ราว 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และพิสัยบินไกลถึง 600 กิโลเมตร โดยสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศเพื่อขยายระยะทางปฏิบัติการ จุดเด่นที่สำคัญคือความสามารถในการขนส่งสัมภาระที่มีน้ำหนักสูงสุดถึง 12 ตันทั้งในลำตัวและแบบห้อยใต้ท้องลำ ทำให้สามารถลำเลียงรถยนต์ทางทหาร ปืนใหญ่หรือวัสดุสิ่งของบรรเทาภัยพิบัติได้อย่างสะดวก ในปี 2026 การประจำการของ ch47j Chinook ในประเทศไทยถูกใช้ในหลายภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งกำลังพลและยุทโธปกรณ์ การช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ประสบภัยพิบัติ เช่นน้ำท่วมดินถล่มหรือไฟป่ารวมถึงการลำเลียงสิ่งของอุปโภคบริโภคไปยังพื้นที่ห่างไกลที่ไม่สามารถเข้าถึงได้โดยยานพาหนะทางบก นอกจากนี้ยังใช้ในการฝึกซ้อมร่วมหรือการฝึกระหว่างประเทศเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงและการป้องกันประเทศ ภายในห้องโดยสารของ ch47j Chinook สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้มากกว่า 40 นายขึ้นอยู่กับลักษณะของภารกิจและการจัดเรียงที่นั่ง ภายในติดตั้งอุปกรณ์สื่อสารที่ทันสมัยเพื่อให้สามารถติดต่อกับศูนย์บัญชาการหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ตลอดเวลา อีกทั้งยังสามารถติดตั้งระบบป้องกันตนเอง เช่นเครื่องยิงเป้าลวงความร้อนเพื่อป้องกันการโจมตีด้วยขีปนาวุธนำความร้อน เครื่องยนต์ของ ch47j Chinook ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบชาฟต์จำนวน 2 เครื่องยนต์ซึ่งให้กำลังขับมหาศาลเพื่อให้สามารถยกน้ำหนักได้ตามที่ต้องการและทำความเร็วได้สูงในภารกิจต่างๆ ความทนทานของเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังถูกออกแบบให้สามารถทำงานได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีฝุ่นละอองหรืออุณหภูมิสูง ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ต่างๆ ของประเทศไทย สิ่งที่ทำให้ ch47j Chinook เป็นที่ชื่นชอบของกองทัพไทยคือ ความอเนกประสงค์ที่สามารถตอบสนองต่อภารกิจได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการรบการขนส่งหรือการช่วยเหลือประชาชนอีกทั้งยังมีอายุการใช้งานที่ยาวนานและสามารถบำรุงรักษาได้ง่าย ชิ้นส่วนอะไหล่และการสนับสนุนทางเทคนิคจาก Kawasaki และพันธมิตรจึงทำให้มั่นใจได้ว่าเครื่องจะพร้อมใช้งานอยู่เสมอ สำหรับราคาของ ch47j Chinook ในปี 2026 นั้นแต่ละลำมีราคาประมาณ 50-70 ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และระบบเสริมที่ติดตั้งเพิ่มเติม แม้จะมีราคาสูงแต่เมื่อเทียบกับขีดความสามารถและประโยชน์ในการใช้งานแล้ว ถือว่าคุ้มค่าอย่างมากโดยเฉพาะเมื่อคำนึงถึงความสามารถในการลำเลียงขนาดใหญ่และความทนทานที่เหนือชั้น ในช่วงปี 2026 ประเทศไทยได้วางแผนที่จะนำ ch47j Chinook มาประจำการเพิ่มเติมเพื่อทดแทนเฮลิคอปเตอร์รุ่นเก่าที่ปลดประจำการ และเสริมความพร้อมรบให้กับกองทัพ อีกทั้งยังเป็นการยกระดับขีดความสามารถด้านการบรรเทาสาธารณภัยและการช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในด้านความปลอดภัย ch47j Chinook ได้รับการออกแบบให้สามารถบินในสภาวะที่ยากลำบาก ทั้งเวลากลางวันและกลางคืนรวมถึงสภาพอากาศที่เลวร้ายระบบนำร่องและเรดาร์ช่วยให้สามารถหลีกเลี่ยงอุปสรรคและปฏิบัติการได้อย่างแม่นยำ อีกทั้งยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริม เช่นปืนกลขนาดเล็กเพื่อป้องกันตนเองในพื้นที่เสี่ยง การเข้าประจำการของ ch47j Chinook จึงนับเป็นการยกระดับศักยภาพของกองทัพไทย ทั้งในด้านการปฏิบัติการทางทหารและการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ความยืดหยุ่นและความเชื่อถือได้ของเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้เป็นที่ยอมรับทั่วโลก และในปี 2026 เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ก็ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญในการเสริมสร้างความมั่นคงและพัฒนาประเทศไทยให้พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหากชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับยานพาหนะทางทหารและเทคโนโลยีที่น่าสนใจในอนาคต สวัสดีครับ